เตี๋ยวกันเด้อ เอามาจนได้ เดี๋ยว ยาย่าพามากินก๋วยเตี๋ยว <laughs> เอ้ย ไม่ต้องใส่แล้วรองเท้า
เปื้อน
ยืนตรงนี้
อันนี้ค่ะ อันนี้ของพี่
ทำเลย จักบาทจักบาท
50จ้า
ก็ตะเกียบ น่ากินมากพากินก๋วยเตี๋ยวทุกมื้อ แฟนคลับ <laughs> เอาอันมีแนวใส่ปรุงต่างหากบ่
จ้ะ
เพราะว่าปรุงในถ้วยบ่ได้ ก๋วยเตี๋ยวเคลื่อนที่เด้อบัดนี้สบายแล้ว
จ้าจ้า
เดี๋ยวกันเด้อ มีอะไรบ้าง โอ้นี่เดี๋ยวถ่ายเอาเบอร์ไว้ก่อน อันปัญหาอยากกินนะนะ
ในร้านนี้เพิ่นโทรเอาประจำ
ตั้งแต่พี่เล่นก็เห็นอยู่แล้วเอิ้นก็เอ้าก็บ่แวะว้าประมาณนี้นะ
ว่าสิบ่ได้คิดว่าเพิ่นบ่โทรบ่คิด
ว่านะ
บ่ได้แม่หามานำตามสายโทร
กินก๋วยเตี๋ยวกันเด้อจ้า ภัทรา รูปผู้ใดนี่
รูปนู้นตัว
รูปหนูนี่ตัวเพนนะคืองามตัว
แต่สิสาวเนาะ
โอเต้
สาวเหรอ2 ปีนี่ล่ะ
<laughs>
ผักอยู่ในพี่ลินเอาฟักบ่
อะไรนะ
ผัก
ได้ก็ดี
50เหรอคะ
50ได้ก็ดี ดีเด้นะกำลังนึกอยากกินผัดไทยอยู่พอดีก๋วยเตี๋ยวมา มีผักด้วยนะ
นี่ค่ะ อันนี้เอาผักนะคะ
ไม่เอา มีที่ปรุงด้วย ย่าหนูมารอกับย่าใช่ไหม
มันร้อนมันร้อน
มันร้อนมีพริกด้วย
โอ้ยรองเท้ากับบัวใส่
บัวไตมันดอก มีพริกมีน้ำทุกอย่างเลยนะ
แล้วก็ไปล่างอีก
อ่ะไปกินกันค่ะ ก๋วยเตี๋ยวนะคะ อร่อยอร่อย อุ้ย อร่อยพากินแต่ก๋วยเตี๋ยวเลยยาย ว้ายหล่นหล่นหล่น เอาชิ้น ของชอบน้องเหนือเลย อย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวย่าคนก่อน ร้อนไหม เครื่องแน่นๆเลยนะคะ อร่อยอร่อยจ้า บะหมี่อีกแล้ว <laughs>